บรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมาก ผมรักประเทศไทยและกรุงเทพจังเลย ยิ่งมองไปบ้านเมืองเราพัฒนาสวยงามขึ้นทุกวันครับ เหมือนกับการลงทุน ตอนนี้มีนักลงทุนทั่วไปมากมายเนี่ยที่ชอบ สอง ประการครับ หนึ่งก็คือชอบที่จะมีผลตอบแทนที่สม่ำเสมอทุกปีก็ได้เท่านี้ได้เท่านี้ ภูมิใจจังสามารถเอาไปใช้ในกิจวัตรประจำวันได้ค่าใช้จ่ายทั่วไปสบายมาก สอง ต้องการรักษาเงินต้นไม่ให้ไปไหน แนะนำเลยก็คือการฝากในธนาคาร เป็นเงินออมไม่มีปัญหา แต่สำหรับนักธุรกิจหุ้นอย่างเรา เรามีทางเลือกครับ เรามีทางเลือกที่จะลงทุนในหุ้นที่เขาเรียกว่าหุ้นปันผลอ่าหุ้นปันผลคืออะไร คือหุ้นที่เป็นกิจการหนึ่งเนี่ยที่ดีๆเลยนะ ที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงๆ แล้วเขาก็จะสามารถปันผลเอากำไรเนี่ยออกมาทุกปีทุกปีเหมือนธนาคารเลย ปันผลออกมาจากกำไรของเขาสม่ำเสมอสม่ำเสมอ นี่แหละคือเสน่ห์ของเรา แต่เสน่ห์ของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่เท่านั้น เขามีเสน่ห์ถึงสองประการด้วยกันสำหรับหุ้นปันผลหนึ่งคือถ้าเราพิจารณาจากประวัติ ที่ผ่านมาดีๆ เราจะเห็นว่า เราก็จะลงทุนในหุ้นที่มีปันผล ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ หาไม่ยากเลยในตลาดหลักทรัพย์ของเรา ซึ่งเสน่ห์ข้อนี้ก็จะสูงกว่าธนาคารที่อาจจะมีดอกเบี้ยประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ สอง เสน่ห์ที่เบิ้ลไปอีกมากกว่านั้นก็คือว่ากิจการในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะมีการเติบโตทุกปีทุกปีเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะปันผลเอากำไรออกมาให้เราทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นปีนี้เราได้ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าอาจจะเป็น หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีต่อไป เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ปีต่อไปเก้าขึ้นไปเลย โอ้โห สง่างามมาก แปลว่าอะไร แปลว่าเราจะต้องหาหุ้นปันผลดีๆ กิจการดีๆเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ สาม ประการ หนึ่ง จะต้องเป็นกิจการที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงๆ มี record ที่ดี แล้วก็มีผู้บริหารเนี่ยโอ้โห ที่ซื่อสัตย์จริงใจ ไม่มีนอกมีในเลย แล้วสิ่งที่สำคัญ ที่เราจะต้องดูก็คือราคา ความผันผวนในตลาดหลักทรัพย์มีราคาขึ้นลงเนี่ยเป็นศัตรูตัวยงเลยสำหรับนักเก็งกำไร แต่เป็นโอกาสมหาศาลสำหรับนักธุรกิจหุ้นอย่างเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรอครับ อดทนรอ รออะไร รอเรือ รอลิง รอจุฬาหรือรอเหล็ก ไม่ใช่ เรารอราคา เราค่อยๆรอราคาถึงจุดหนึ่ง เมื่อราคาของกิจการตัวนั้นราคาหล่นลงมาหล่นลงมา จนทำให้ปันผลเนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นั่นคือความสง่างาม เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการลงทุน คุณเองก็เป็นนักธุรกิจหุ้นได้